สวัสดีค่ะ แม่แม่ขามาพบกันนะคะในวัน เอ่ออาทิตย์ที่เก้าช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็ไม่บ่ายนะ ตอนนี้ไม่บ่ายละ เป็นช่วงหัวค่ำนะคะ วันนี้ก็ฝนตกพรำๆ เราก็มีงานกำไลนะคะ กำไลตัวนี้ เคยทำเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะ แม่แม่ ขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ในราคาเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำอีกเลย เพราะว่ามันเป็นงานที่ปราบเซียนนะคะ ช่างฝังนี่แบบงมทั้งวันยังไม่ได้หนึ่งอันเลยค่ะ ตัวนี้ฝังพลอยแบบแน่นเลยนะคะ นี่คือเขาเรียกกระเปาะพลอยนะคะ เป็นตัววงที่ยังไม่ได้ฝัง เราก็เชื่อม เชื่อมเรียบร้อยนะคะ เป็นงานแบบมีตัวล็อกสองด้านนะคะ เป็นตัวล็อกหนวดกุ้งสองด้านนะแม่นะ เอ่อ เดี๋ยวนะ แกะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแกะไม่ถนัด เป็นตัวล็อกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกซ้ายขวานะคะ เป็นตัวล็อก ก็สามารถเปิดแล้วก็ใส่เข้าไปได้ที่ข้อมือของเรานะคะ วันนี้นะคะมีอยู่สามอัน เป็นงานเก่าเก็บนะคะ ที่เราเอาตัววงมาเชื่อมนะคะ เชื่อมแล้วก็ประกอบ ประกอบเข้าตัววงนะคะ มีสามอัน ตัวนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ไม่ได้ทำแล้วนะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ แต่วันนี้มีสามอันค่ะ มีรอบวงสิบเจ็ดอัน เอ่อ ไม่ใช่สิบเจ็ดอัน สิบเจ็ดเซนสองอัน สิบแปดเซนหนึ่งอัน ค่ะ นี่นะคะ ช่างก็ฝังตั้งแต่เช้า ยังไม่เสร็จนะคะ ยัง ยัง ยังได้ไม่ถึงครึ่งนะคะ นี่เป็นการฝังนะ เป็นการฝังที่ปราบเซียนมาก งานที่เป็นกระเปาะฝังหุ้มเนี่ยนะคะ ช่างจะต้องตีกระเปาะเข้าไปให้เรียบให้เนียนนะคะ แล้วก็ไม่ให้โดนตัวพลอย ถ้าโดนพลอยเนี่ย ก็จะทำให้พลอยเนี่ยแตกร้าวมีตำหนิได้นะคะ ถ้าโดนปุ๊บ เราจะต้องเปลี่ยนเคาะออก แล้วเปลี่ยนเม็ดใหม่นะคะ เป็นการฝัง ฝังที่ทรหดมาก เป็นงานที่ปราบเซียนมากเลยนะคะ ตัวนี้ วันนี้เสนอขายค่ะ สามอันนะคะ มีสามอันเท่านั้น สิบเจ็ดเซนสองอัน สิบแปดเซนหนึ่งอัน ราคานะคะ ขอเป็นราคาโอนนะ ราคาโอนอันละ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าเก็บปลายทางนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะ ถ้าใครที่สั่งแบบเก็บปลายทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าโอน หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ นะคะ ก็เรามาดูใกล้ๆกันเนาะ ตัวนี้ก็คือเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็คือการฝังก่อนนะ เป็นฝังแล้วเวลาที่เราจะเก็บรายละเอียดทีนึงเราจะแต่งกระเป๋าให้เรียบให้เนียนนะคะ ไม่ให้สะดุดมือลูกค้าเลยนะ ตัวนี้เป็นฝังพลอยรัสเซียนพเก้าค่ะ ใช้พลอยเยอะมากนะคะ พลอยเยอะมากแบบนี้เลยนะ นี่คือกระเป๋าพลอยทั้งนั้นเลยนะคะ กระเป๋าพลอยล้วนๆฝังนพเก้าค่ะ พรเก้าประการนั่นเองนะ เอาไปใส่กับแหวนนพเก้าสวยๆเลิศๆใส่กับชุดไทยออกงานได้เลยนะคะ งานบวชงานวัด งานบุญได้เลยนะแม่นะ ใส่ออกงานเลิศๆได้เลยค่ะ
พลอยแตกแล้ว
นี่นะคะ ก็พลอยก็แตกไปหนึ่งเม็ดนะคะ กว่าเราจะได้หนึ่งวงเนี่ย กว่างานจะสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแม่นะ ตัวนี้นะคะใช้พลอยเยอะมาก พลอยไซส์นี้นะคะ ถ้าใส่ลายแหวนข้อมะขามสามเม็ดเนี่ย สาม สามเม็ดจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ แต่อันนี้เยอะมากค่ะ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ราคาโอนนะคะ เก็บปลายทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ใครจะเอาโทรมานะ โทรมาจองได้เลย มีแค่สามอันค่ะแม่ ไม่มีออเดอร์นะ ศูนย์แปดเก้า อ่ะ บอกเบอร์ผิด
ศูนย์เก้าแปด
<laughs> ขออภัยค่ะ แม่ค้าเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด ค่ะ แปดสองเก้า สามเก้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด แปดสองเก้า สามเก้าหกหนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาได้เลยนะ เบอร์เดิมเบอร์เดียวจ้ะ นะคะ แล้วก็มีช่างที่ฝังอยู่สองคนนะคะ ก็เดี๋ยวนะ นี่นะคะ นี่เป็นช่างตะวันนะคะ ช่างตะวันอายุยี่สิบกว่าๆ ก็ตัวนี้เป็นงานฝีมือนะคะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดนะไม่ง่ายเลยนะแม่ เพราะฉะนั้นอย่าต่อเลยค่ะ ราคานี้ถูกมาก สี่ห้า ปีที่แล้วขายพันห้านะคะ ผ่านมาขายพันหกค่ะ พันหกราคาโอนเก็บปลายทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะแม่นะ ตัวนี้นะคะกระเป๋าพลอยเดี๋ยวเวลาที่แต่งแล้วนะคะ เราจะแต่งให้เรียบให้เนียนนะคะ ตัวนี้คืออยู่ขั้นตอนฝัง มีตัวล็อกเปิดปิดอยู่ด้านข้างค่ะแม่ ฝังพลอยรัสเซีย ฝังพลอยรัสเซียนะคะ เป็นนพเก้าค่ะ ลายแบบหรูหราหมาเห่ามาก มีสามอันเท่านั้นนะคะ สามอันเท่านั้น ไม่ ไม่ออเดอร์นะคะ ตัวนี้ไม่ออเดอร์ ไม่มีออเดอร์ ใช้เหรียญเยอะมาก เน้นนะคะ ใช้เหรียญเยอะมาก ตัวนี้ปล่อยราคาแบบราคาปล่อยนะ มีรอบวงสิบเจ็ดเซนสองอัน แล้วก็สิบแปดเซนหนึ่งอันค่ะ จริงๆเรามีกี่อันคะค่ะ
สี่อัน
จริงๆมีสี่อันนะคะ อีกอันนึงเรายังไม่ได้ฝังเนาะ เรายังไม่ได้ประกอบ วันนี้ปล่อยออกก่อนสามอัน ใครจะเอาโทรมาเลยนะ ขอคนพร้อมนะคะ ไม่สั่งเล่น ไม่สั่งเล่นนะ ไม่สั่งเล่นกะโหลกกะลานะคะ ต้องพร้อมจริงๆ อย่าสั่งเล่นนะคะ สั่งเล่นแล้วไม่เอาไม่ได้นะแม่นะ เสียความรู้สึกไม่น่ารักนะคะ ชีวิตจะโดนเทตลอดตลอดเลยนะ คนแบบนี้ วันนี้ก็บ่นไปหนึ่งชุดแล้วค่ะ อย่าให้บ่นอีกเนาะแม่ สั่งงานเมื่อพร้อมนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมยังไม่ต้องสั่งนะ ไว้รออันอื่นนะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็การทำงานของเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแม่นะ ก็เป็นการคว้านกระเป๋อนะคะ เพื่อให้พลอยลงง่าย ถ้าเกิดว่ากระเป๋อแคบเราฝังพลอยลงไปเนี่ย ก็จะทำให้พลอยแตกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมาอีกด้านหนึ่งนะแม่นะ เป็น เป็นการคว้านนะคะ คว้านให้กระเป๋อพลอยเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เพื่อจะให้พลอยเนี่ยลงง่าย และเวลาเราฝังเนี่ยพลอยจะไม่แตก ถ้าบางทีอ่ะกระเป๋อพลอยเนี่ยมัน มันเล็ก มันทำให้หนีบพลอยนะคะ พลอยแตกได้ งานของเรานะคะ เป็นงานแบบทำเอง ทำเองขายเองนะคะ ไม่ใช่งานที่รับมาเนาะ แม่บางคนคิดว่าเออรับมาไม่ใช่นะคะ ทำเอง ทำเองขายเองนะแม่นะ แม่ถึงได้ซื้อราคานี้นะคะ ซื้อกับเรารับรองว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอน และเราก็ไม่ขายส่งด้วยนะคะ เราขายราคาของเราเนาะ ไม่มีราคาส่งนะคะ มีราคาเดียวที่ขายอยู่ทุกวันนี้เลยนะคะ ราคาต่ำกว่าที่แม่ค้าขายก็ไม่ได้ ขายให้ถูกแล้วมาแข่งกับเราอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะแม่ ก็เลยขายเองดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญหายากด้วย เราไม่ต้องไปแข่งกับใครนะ ชิ้นงานที่ยังไม่ได้ขัดก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีของเหรียญสตางค์ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ถ้าเราขัดเงาแล้วมันก็จะเงากว่านี้นะแม่นะ พูดถึงงานงานชุบนะคะ ถามว่างานชุบสวยไหม ก็สวยนะคะ งานชุบสวย ยอมรับว่าสวย แต่ว่ามันจะ คือคำว่าชุบอะค่ะ ไม่ใช่เนื้อแท้ใส่ไปสักพักเดี๋ยวก็ลอกนะคะ เดี๋ยวก็ลอกนะ ลอกก็ไม่สวยละ แต่ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ชุบ ลูกค้าสามารถ เอ่อ ใส่ไปนานๆแล้วหมอง หมองเพราะแป้งเพราะครีมอย่างเงี้ย ก็ส่งมาขัดได้ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะ ส่งมาขัดได้ มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย หรือว่าลูกค้าจะซื้อแป้งจีนมาขัดเอง น้ำยาล้างเครื่องประดับตามร้านทองมาเช็ด มาล้างเองก็ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ไม่ต้องกลัว ไม่ลอกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ชุบจะลอกได้ไงเนาะ ไม่มีทางลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ เรามาดูช่างนะคะ ยังคว้านไม่เสร็จค่ะ มัน มัน มันไม่ง่ายเลยนะแม่นะ กว่าจะได้แต่ละวงเนี่ย เนี่ยหนึ่งวันแล้วยังไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะ ถ้าเป็นค่าแรงที่เราจ้างช่างเนี่ย ถ้าเป็นรายวันเนี่ย ก็จะอยู่ที่ช่างฝีมือเนี่ย ก็จะอยู่ที่สี่ห้าร้อยเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่คิดเป็น เป็นค่าแรงรายวัน ถ้าเป็นที่แบบที่จ้างช่างนะคะ ทุกวันนี้เขาจะคิดเป็นเม็ดนะแม่นะ คิดเป็นเม็ดละห้าบาท หกบาท แล้วแต่ไซส์พลอยนะคะ สิบบาท บาง บางแบบ บางแบบยากๆอย่างเงี้ย ก็จะแพงขึ้นไปอีก แล้วแต่ค่า เอ่อ ไซส์พลอยที่เรา ที่เราฝังนะคะ ราคาช่าง นะคะ เอ่อ นพเก้าเนี่ย การสลับสีพลอยเนี่ยก็สำคัญนะคะ สีเข้มอ่อนจะต้องสลับกันอย่างให้ถูกต้องนะคะ ถ้าสีเข้มอยู่กับสีเข้มอย่างเงี้ยก็จะทำให้งานมืด งานมืดไม่มีความสว่างนะ ตัวนี้เราจะใช้สีเข้มสีอ่อนนะคะ สลับกัน แล้วก็มีสีขาวเนี่ยช่วยส่องแสงให้สว่าง ให้มีความสว่างกับผู้สวมใส่ด้วยนะคะ ถึงมันจะไม่ใช่พลอยแท้นะคะ แต่มันก็สวยในแบบของมันนะ สวยในแบบของเขานะคะ เป็นพลอยสังเคราะห์ เป็นรัสเซียนะคะ รัสเซียเกรดดีนะ เราไม่ได้ใช้พลอยพลาสติกนะคะ ตัวนี้เป็นพลอยสังเคราะห์หรือว่าพลอยกระจกนั่นเองนะ ถ้าเป็นพลอยพลาสติกก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเกรดต่ำนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าแม่ซื้อไปแล้วพลอยหลุดนะคะ สามารถส่งมาซ่อมได้นะ สามารถส่งมาซ่อมได้ แต่ว่างานพวกนี้นะคะ เป็นงานฝังหุ้มจะหลุดยากค่ะแม่ งานฝังหุ้มจะหลุดยากนะคะ เพราะว่าเราตีกระเปาะรอบด้านเลยนะคะ ตีกระเปาะรอบด้านแบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกกระเปาะพลอยค่ะ เวลาที่ฝังเราใส่พลอยลงไปเนี่ยนะคะ ช่างก็จะตีกระเปาะพลอยเนี่ยให้โน้มลงมาเกาะพลอยไว้ค่ะ ทำให้พลอยเนี่ยไม่หลุดนะคะ ไม่ก้องแก๊งไม่ง้องแง้งด้วยนะ ค่ะ การวิธีการฝังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหยิบหยิบใส่ไปเลยนะคะ ก็ต้องดูว่าเอ๊ะใส่สีนี้เข้าไปแล้ว มันจะมืดไหมนะคะ ช่างกำลังพิจารณานะคะ ว่าเราจะใส่สีส้มดีไหม ก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าพลอยไม่ได้เนาะ เขาก็ต้องมีการคว้านนะคะ นะคะ คว้านให้กระเป๋าพลอยเนี่ยมันพอดีกับช่องพลอยนะคะ แล้วเราเพื่อเราจะได้โน้มใส่พลอยลงไปแล้วเนี่ยโน้มกระเป๋าลงให้มันเกาะพลอยไว้ทั้ง ทั้งรูปเลยนะคะ ตัวนี้ใช้พลอย
สี่คูณหก
สี่หก ตัวนี้นะคะเป็นพลอยสี่คูณหกนะคะ กว้างสี่ยาวหกมิลนั่นเองนะคะ กว้างสี่ยาวหกมิล แล้วก็มีพลอยกลมเป็นพลอย พลอยสีขาว ตัวนี้ไม่ใช่ใครจะเคาะลงไปก็เคาะได้นะคะ ต้อง ต้องเป็นช่างที่ชำนาญจริงๆนะคะ ถ้าเราเคาะไม่เป็นอย่างเงี้ย อย่างแม่ค้าเนี่ยทำไม่เป็นก็จะไปเคาะพลอยแตกเลยนะคะ ก็ชำนาญใครชำนาญมันเนาะตัวนี้ก็มาให้ชมกันนะคะ เผื่อแม่ๆบางคน เอ๊ะ เขาทำยังไงกันนะ งานประเภทนี้ ฝังบอกว่าฝัง ฝังยังไงนะคะ ก็จะฝังแบบนี้เลยค่ะ แหวนก็เหมือนกันนะคะ วิธีการฝังก็แบบนี้เลย ถ้าพลอยไม่ลงเราก็ต้องคว้านนะคะ ถ้าเป็นแบบหุ้มเนาะ เราก็ต้องคว้าน ต้องทำให้พลอยลงให้ได้นะคะ ไม่ฝืนพลอยนะคะ ช่างได้ตัดสินใจแล้วว่าจะใส่สีส้ม วันนี้แม่ค้ามาเกะกะช่างนะคะ ทำให้ช่างแบบทำงานไม่ถนัดเนาะ ขออนุญาตเกะกะหนึ่งวันนะคะ ก็ได้ใส่สีส้มลงไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นที่ช่างกำลังทำอยู่นี้นะ เป็นรอบวง สิบแปด เซนค่ะ แล้วก็เมื่อกี้น้องตะวันนะคะ ก็ได้ฝังรอบวง สิบเจ็ด เซนนะ มี สิบเจ็ด เซน สองอัน แล้วก็ สิบแปด เซน หนึ่งอันนะคะ ตอนนี้ใครจะเอาก็รีบโทรมาเลยนะคะแม่ ขอคนรับจริงนะคะ ไม่ ไม่โทรเล่นนะ ไม่โทรเล่น ไม่จองเล่น ไม่ยกเลิก จองแล้วไม่ยกเลิกนะคะ เพราะว่างานเรามีจำกัดเนาะ เอาไว้ให้คนที่เขาอยากได้จริงๆนะคะ พิจารณาคิดให้ดีก่อนนะ ว่าจะเอาไหม ว่าเราไหวหรือเปล่า เพราะการสั่งซื้อเนี่ยไม่มีใครบังคับให้เราซื้อนะคะ เราต้องรู้ตัวเราอยู่แล้วว่าเราไหวไหมราคานี้ ถ้า ถ้าคิดว่าราคาสูงยังไม่พร้อมก็ผ่านไปก่อนนะแม่นะ ผ่านไปก่อนได้เลยนะคะ เอาไว้ให้คนที่เขาพร้อม เพราะมันมีแค่สามอันนะคะ มันไม่ได้มีเยอะ มีแค่สามอันเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะ ตัวนี้ไม่ได้ทำอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบ แบบ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันหินนะคะ หินมาก วันหนึ่งเต็มๆแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ไม่รวมประกอบนะ ไม่รวมการประกอบชิ้นงานนะคะ ตัวนี้แค่ฝังอย่างเดียวนะ หนึ่งวันยังไม่เสร็จนะคะ ก็ช่างได้ใส่สีส้มลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิธีการฝังการไล่ขอบกระเปาะค่ะ การไล่ขอบกระเปาะเพื่อจะให้โน้มลงไปเกาะพลอยนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้ดูกันชัดๆเนาะ เป็น เป็นงานที่ต้องชำนาญจริงๆนะคะ สำหรับ เอ่อ แม่ๆหรือลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับชิ้นงานของเรานะคะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะ หรือจะมาให้กำลังใจกันก็ได้นะคะ มาให้กำลังใจกันก็ได้นะคะ แม่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ฝากแม่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะ ที่สำคัญคือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เรามีงานโปรหรือว่ามีงานแบบสวยๆอะไรเงี้ย เราก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะแม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ นี่นะคะก็เป็นการแบบฝังแบบ นี่นะคะแม่ดูใกล้ๆเลยว่าความสวยนี่ขนาดยังไม่ได้ขัดนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ถ้าการเก็บรายละเอียดเนี่ยเราจะต้องเก็บรายละเอียดกระเป๋าให้เรียบให้เนียนไปเลยนะคะ ตัวนี้มีตัวล็อกเปิดปิดอยู่ด้านข้างครับ ตัวล็อกเปิดปิดอยู่ด้านข้างนะคะ เป็น เป็นตัวล็อกที่มีสองข้างนะคะ เป็นกำไลที่มีตัวล็อกสองข้าง แล้วก็เป็นงานที่มีน้ำหนัก เพราะว่าใช้เหรียญเยอะ แล้วพลอยเนี่ยก็ใช้เยอะมากนะคะ เฉพาะเม็ดใหญ่เนี่ย สี่คูณหกเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เม็ดนะ นี่นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เม็ด ไม่รวมพลอย เอ่อ ที่เป็นพลอยกลมนะ พลอยกลมต่างหากนะคะ พลอยกลมน่าจะมีสัก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เม็ดนะคะ ถ้าพลอยไข่จะมี ยี่สิบแปด เม็ด ไม่รวมพลอยกลมนะ ถ้าพลอยกลมก็ประมาณ สิบสอง เม็ดโดยคร่าวๆนะคะแม่ รวมแล้วก็คือเกือบ สี่สิบ เม็ดนั่นเองใช่ไหม ยี่สิบแปด เอ่อ เกือบ สี่สิบ เม็ดค่ะแม่ ก็ ยี่สิบแปด แล้วรวมพลอยกลมอีกนะคะ พลอยกลมอีกประมาณ สิบสอง ก็เกือบ สี่สิบ เม็ดนะคะ สี่สิบ เม็ดก็ว่าได้นะแม่นะ น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวลองนับดูกันนะคะ ค่ะ พลอยกลมมี สิบสอง เม็ดนะคะ พลอยกลม สิบสอง เม็ด พลอยไข่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็น สี่สิบ เม็ดนะคะแม่ พลอย สี่สิบ เม็ด มีตัวล็อกเปิดปิดอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเดือยนะ อันนี้เขาเรียกว่าหนวดกุ้งนะคะ เนาะ เวลาใส่เข้าไปเราก็จะอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะหนีบตัวนี้เข้าไปนะ กดตัวนี้เข้าไปได้เลยนะ นี่เราไม่ถนัดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะแม่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็รีบโทรมาจองได้เลย งานมีแค่สามชิ้นนะคะ มีสามชิ้นเท่านั้นจ้ะ ให้ชมอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ตอนนี้ช่างก็ได้ใส่พลอยสีเขียวส่องนะคะ สีเขียวส่องเข้าไป มีการแบบลงไม่สนิทนะคะ ก็จะมาคว้านอีกทีนึงค่ะ แล้วพลอยลงแล้วเนี่ย หน้าของเขาเนี่ยไม่เรียบมีข้างนึงนูนขึ้น เราจะต้องเจียอีกข้างนึงนะคะ ข้างที่นูนเนี่ยเจียลงไปเพื่อจะเอาพลอยเนี่ยใส่ลงไปแล้วให้กระเป๋าเนี่ยเสมอกันนะคะแม่ ตอนนี้เป็นงานฝีมือจริงๆนะคะ มันไม่ใช่งานที่จะหยิบพลอยมาแล้วเคาะเคาะเคาะไปเลย หรือว่าติดกาวไปเลยอย่างนั้นไม่ได้นะคะ ให้ดูกันเลยว่างานของเราไม่ใช่งานติดกาว เป็นงานฝังจริงๆ เป็นงานที่เขาเรียกว่างานฝีมือนะคะแม่ งานฝีมือ และตัวเนี้ยแบบพลอยสี่สิบเมตร เป็นงานฝังหุ้มทั้งสี่สิบเมตร เป็นงานที่แบบต้องฝีมือจริงๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ราคานี้คือไม่มีแล้วนะแม่นะ เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ ขายพันห้านะ โผล่มาอีกวันนี้นะ เอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาท สำหรับคนโอนนะ ไม่ต้องต่อค่ะแม่ มันเหนื่อย แม่อาจจะเหนื่อยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่โอนนะคะ เก็บปลายทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขอนะคะ กำไรตัวนี้อย่าสั่งเล่นนะแม่นะ อย่าสั่งเล่นนะคะ ถ้าไม่จริงใจก็อย่าเอานะ ไม่จริงใจไม่จริงจังก็ผ่านไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์กำไรสามอัน เราจะมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆนะคะ ใครทันก็ทัน ใครกดติดตามไว้ก็จะไม่พลาดเลยนะคะ ความสวยงามระดับนี้ ราคาแบบนี้เป็นงานสตางค์ล้วน เป็นงานฝัง สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ พอประมาณนะคะแม่ แค่นี้พอประมาณนะ ฝากแม่ๆนะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง กดติดตาม คนที่เก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางรับโทรศัพท์ด้วย ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมพกโทรศัพท์ แล้วก็รับโทรศัพท์ด้วยนะคะ ไม่อยู่บ้าน ไม่อยู่บ้านก็ฝากเพื่อนบ้านรับแทน แล้วก็ฝากเงินด้วยนะคะ ไม่อยู่บ้านฝากเงินไว้ที่เพื่อนบ้านได้เลยเนาะ หรือไม่มีใครให้ฝากจริงๆนะคะ ถ้าพนักงานโทรของ เอ่อ ส่งของโทรหานะคะ ก็นัดรับวันอื่นได้เลย แต่อย่าเกินเจ็ดวันนะแม่นะ อย่าเกินเจ็ดวันหลังจากวันที่แม่ค้าส่งนะคะ เช่นส่งวันที่หนึ่งของก็อย่าเกินวันที่แปดนะคะ วันที่เจ็ด ที่หก ที่เจ็ดนี่แม่ก็น่าจะรับได้แล้ว ไปธุระยังไงก็น่าจะกลับบ้านนะคะ คนเราเนาะ ไม่น่าจะไปนานขนาดนั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ขอให้แม่ๆทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองนะคะ เจริญรุ่งเรืองทุกๆบ้านทุกๆคน สวัสดีค่ะ